วันนี้ผมก็พามาดูนะครับ สวน อ่าอีกแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับของสวนแปลงนี้นะครับ ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ก็ ประมาณ อ่า สิบกว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็ทางเข้าจากถนนลาดยางไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ พิกัดอยู่ที่ ตำบลบ้านโคกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อ่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับจำนวน หกไร่กับสามงานนะครับ แล้วก็เป็นที่เปล่าอีกห้าไร่นะครับ รวมทั้งหมดนะครับสิบเอ็ดไร่นะครับ เอกสารของที่แปลงนี้นะครับ ก็เป็นเอกสารโฉนดครุฑแดงนะครับ เจ้าของเขาขายรวมทั้งหมดเลยนะครับจำนวนสิบเอ็ดไร่นะครับ ขายยกแปลงนะครับ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ ก็เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมอยู่หกไร่สามงานนะครับ แล้วก็เป็นที่เปล่าอยู่ห้าไร่กว่านะครับ มีน้ำ สระให้หนึ่งลูกนะครับ แต่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวก็ไปฟังรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้นะครับ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปที่ที่ดินนะครับเผื่อที่ผมจะไปเจอราคาถูกนะครับ ท่านที่ผ่านเข้ามานะครับ จะได้ทันนะครับ และจะได้ทันกับ ที่ดินแปลงนั้นนะครับ ที่ได้มาราคาถูกนะครับ ก็ไปฟังรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับ นะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็เป็นสวนมะพร้าวทั้งหมดนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ มะพร้าวนะครับกำลังให้ผลผลิตเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็พามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นสวนนะครับ เป็นสวนมะพร้าวนะครับ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ก็ไปฟังรายละเอียดของ สวนแปลงนี้กันเลยนะครับ
นี่ครับ ลักษณะของพื้นที่แปลงนี้นะครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามีมะพร้าวนะครับ น้ำหอมจำนวนกี่ต้นนะครับเนี่ยครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ต้องกลัวครับน้ำอุดมสมบูรณ์แต่ไฟยังเข้าไม่ถึงนะครับ
วันนี้ผมก็มาพบกับพี่วิชิตอีกแล้วนะครับ แปลงนี้เป็นสวนอะไรนะครับพี่
สวนมะพร้าวน้ำหอมครับผม
อ่ามะพร้าวน้ำหอมเป็นเนื้อที่อ่าตรงนี้พิกัดคืออะไรครับพี่
อยู่พิกัดอยู่ตำบลมะโคกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
โอเคครับ เป็นสวนมะพร้าว
สวนมะพร้าวน้ำหอมครับ
เอกสารอะไรครับพี่
โฉนดครุฑแดงครับผม
สถานโฉนดครุฑแดงมีจำนวนทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สวนมะพร้าวน้ำหอมมีประมาณหกไร่ ไก่สามงาน
ไร่สามงานราคาไร่ละเท่าไหร่ครับ
ขายเหมาครับผม
ขายเหมาเท่าไหร่ครับ
สามล้านห้าครับผม
สามล้านห้าทั้งหมดกี่ไร่นะพี่
ที่ว่างเปล่ามีอยู่รวมหมดกับมะพร้าวน้ำหอมสิบเอ็ดไร่ครับผม
ทั้งหมดสิบเอ็ดไร่มีคือว่ามันมีสวนมะพร้าวอยู่ประมาณ
หกไร่ไก่สามงาน
หกไร่หกไร่สามงานแล้วก็มีที่ว่างเปล่าด้วยรวมเบ็ดเสร็จคือ
สิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่
ครับผม
ขายทั้งหมดเหมาเหมา
เหมาขายครับสามล้านห้าครับผม
โอเคครับ
ต่อรองกับเจ้าของได้ครับผม
ต่อรองกับเจ้าของไร่
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมทั้งหมดใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมมะพร้าวหอมแล้วก็มีกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง
อ๋อครับ
แล้วมีสระหนึ่งลูกนะครับสระอยู่ในพาไปดูครับพาไปดู
อืมมะพร้าวนี่คือให้ผลผลิตแล้ว
ครับผม
พอจะรู้ไหมครับว่ามะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวพันธุ์อะไรมะพร้าวน้ำหอม หรือไม่รู้
เอ๊ไม่รู้ฮะ
น่าจะเป็นพวกกะทิเนาะ ลูกเล็กๆอย่างเงี้ย มะพร้าวกะทิมะพร้าวน้ำหอมกะทิที่เขาเรียกเรียกกันนะ น้ำดีมากเลยนะครับ เนี่ย น้ำนี่เขาเป็นของเจ้าของเขาสูบมาแล้วว่าไงครับเนี่ย
น้ำปล่อยมาจากธรรมชาติครับ
โอ้
จากเขาครับจากเขา
ไม่ต้องกลัวเลยน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ผมก็ไม่ไม่ได้มีโดรน <laughs> ในการถ่ายมุมสูงให้ดู เสียดายนะนะครับมีมีโดรนนี่
ครับ
ถ่ายมุมสูงให้ดีจังเลย ก็ดูพอสังเขปไปก่อน อันนี้เป็นท่อของเขาเลย
อ่าท่อครับ
ของเขา อืม ปลูกกล้วยแซม มีกล้วยกล้วยอะไรนี่กล้วยน้ำว้าป่ะ
กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องแล้วก็กล้วย หักมุก
ไปหักมุกกับน้ำว้ามะลิอ่องเออ
อ่า
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อเหมือนกัน <laughs> ส่วนมากจะรู้จักแต่กล้วยน้ำว้าธรรมดาเรา มีสระน้ำหนึ่งลูกเอ่อประมาณเนื้อที่ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ยถึงไร่ไหมนะไม่นะ สระลูกเนี้ย ก็น่าจะได้อยู่สระก็ลูกใหญ่พอสมควรน้ำใช้ได้ทั้งปีอะ
ใช้ได้ตลอดปี
ครับ
ทางนี้ทำนา
ทางนู้นใช่หมดใช่ไหมพี่
ใช่หมดครับ
ป่ากระโพดที่ว่าเป็นป่ากล้วยป่าอะไรใช่หมด
ป่ากล้วยอ่าใช่ครับ
แค่แดงก็แค่ไหน
เดินแค่นี้อ่ะสารเนี่ยเนี่ยสาร
แค่สระ
อ่าแค่สารไปนี่นะ ไปนู่นละ ที่เราเดินมามะพร้าวอ่ะมะพร้าวอ่ะ
อ๋อแค่สวนมะพร้าวแค่นั้น
อ่าสวนมะพร้าว
สวนมะพร้าวไปนู่น
ครับผม
อืมลักษณะของที่ดินก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ
ใช่ครับ
ข้างหลังนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เอาเนี่ยนะครับตามแดนเนี่ยแดนนี่เลย
อันนี้อันนี้ อ๋อนี่แดนเขาไม่อยู่นี่
เนี่ยเป็นป่ากระโพดนี่ครับที่บางป่าปลูกกระโพดไว้
อืม ที่ห้องเปล่าก็ประมาณ
ประมาณห้าไร่กว่า
ห้าไร่ครับ เขาปลูกข้าวโพดไว้ แต่ส่วนมากก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมเนาะ
ใช่ครับมะพร้าวน้ำหอมครับ
ให้ผลผลิตได้แล้ว
อ่องกล้วยมุก
กล้วยหักมุกเนาะ
อ่ากล้วยหักมุก
กล้วยน้ำว้า
อืม
ผสมกับ มันก็สามารถที่จะปลูกอย่างอื่นได้อีกเนาะ
ได้ครับได้ครับได้
แปลงนี้เพราะว่าน้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์มาก
ได้ครับได้ครับได้ได้ได้ ได้
แต่แปลงนี้ไฟยังไม่ถึงนะพี่เนาะ
ยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ไฟไฟฟ้ายังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ก็แต่สวนน้ำนี่ไม่ต้องกลัว
อืม
น้ำท่าอุดมสมบูรณ์
ครับ
นี่ก็เป็นนะครับภายในสวนมะพร้าวน้ำหอมเลยนะครับ ก็มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็กำลังให้ผลผลิตเลยนะครับ แต่เจ้าของเขาก็ได้ทำการตัดไปมั่งแล้วนะครับ เลยบางต้นก็ยังไม่มีลูกให้เห็นนะครับ แต่มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ต้นก็ยังสาวอยู่นะครับ ก็ให้ผลผลิตค่อนข้างดกพอสมควรนะครับ ก็มีมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ก็มีประมาณ หกไร่สามงานนะครับ แล้วก็เป็นที่เปล่าอีกประมาณห้าไร่นะครับ รวมเป็นสิบเอ็ดไร่นะครับ ที่เปล่านะครับ ก็เหมาะสำหรับนะครับทำสวนผสมก็ได้นะครับ หรือจะทำพืชเชิงเดี่ยวก็ได้นะครับ เพราะน้ำท่าแปลงนี้นะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ เจ้าของเขาก็ตอนนี้ก็ยังทำเป็นอะไรเขาเรียกข้าวโพดแล้งอยู่นะครับ ถ้าถ้าท่านใดสนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อให้นะครับ นะครับมะพร้าวน้ำหอมก็ค่อนข้างให้ผลผลิตดีเลยนะครับ
อ๋อนี่ก็คือที่ว่างเปล่าที่ว่า
อ่า
จำนวนกี่ไร่นะพี่ตรงนี้ เดินฝั่งเข้าไปก็ได้
อันนี้ห้าไร่กว่าครับ
อะไรกว่านี่เขาปลูกข้าวโพดไว้
อ่าปลูกข้าวโพดไว้ครับ
อันนี้เขาปล่อยให้เช่าหรือว่าไงครับเนี่ย
ไม่ได้เช่าทำเองครับ
เจ้าของทำเอง
ครับผม
ก็คือแปลงป่ากล้วยนี่ก็คือแปลงเดียวกัน
ครับแปลงเดียวกันครับแปลงเดียว
แปลงที่มีกล้วยกับมะพร้าว
นะครับผม
ส่วนที่ว่างเปล่าก็ประมาณ
ห้าไร่ห้าไร่กว่าครับ
ห้าไร่ห้าไร่กว่า มันความกว้างประมาณเท่าไหร่ ความกว้างคือ
ประมาณร้อยห้าสิบเมตร
แดนก็คือความกว้างเกิดจากต้นไม้คือคือที่
อ่าใช่
ต้นไม้ต้นนี้คือแดนของเขา
อ่าใช่ครับต้นไม้ต้นนี้เป็นแดนของเขาครับเนี่ย
อ๋อครับผม ยาวไปนู่น
อ่ะ ยาวไปนู่นครับยาวไปนู่นลงไปนู่นเลยครับ
อ๋อไปถึงคลองนู่น
อ่าคลองเรานี่ก็ยาวไปนี่ไปถึงสุด สุดป่ามา
น่าจะหลายสิบห้าหกสิบเมตรก็น่าจะได้นะครับจากนู่นน่ะเลย เลยหน้ารถยนต์บี้กันเนาะ
ครับผมใช่ครับ
เลยหน้ารถวิ่งประมาณหกเจ็ดสิบเมตรได้ หน้ากว้างของที่แปลงนี้นะครับ ประมาณหกเจ็ดสิบเมตร น้องก็เขาเรียกว่าเขาอะไรก็ไม่รู้
อันนั้นเขาไอ้ บ้านท่าท่าแดง
อืมเขาท่าแดงมันท่าแดง
อันนั้นเขาค้อ
ท่านใดนะครับที่สนใจสวนมะพร้าวน้ำหอมแปลงนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ท่านใดที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวนะครับ แต่เพียงเท่านี้ คอยพบกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ